มีทีมนิ้นทีมนิ้นกับทีมรันทีมนิ้นสีขาวทีมรันสีแดง
อันนี้คือสำรอง ทีม ใช่
มาออกกำลังกายทำความรู้จักกัน
เราเราจะหมดวาระแล้วเอาเลย
อีกกี่วันสิบห้าวัน
ใช่
ไอคนนั่งรอเตะบอลก็งงอะว่าทำอะไรกันอยู่
นี่แกงส้มเลยครับ ส้มแป้น อะไรอ่ะ ส้มแป้น ทีนี้รอหน้าประตูเลยนิด
อ๋อหนูหนูไม่ได้ประตู
ผมก็ชวนเพื่อนอะไรมาเตะบอลมาอะไรพอมาถึงก็ให้ครูไปได้เล่นแปะแข็งซื้อกางเกงมาใหม่เลยเนี่ยพันหกเนี่ยเพื่อมาเตะ
ไม่บอก ไม่ หนูบอกเกมกีฬาสีของออฟฟิศแล้วหนูถาม่ว่าจะมีใครมาไหม
ใช
ไม่ตอบ
ดีนะเนี่ย cancel พี่เบียร์ประโยคไปไม่งั้นเบียร์ประโยคต้องไปเล่นแปะแข็งนะ
ไม่
ไม่ใช่แล้ว
กำลังบอกพี่นิกกี้แล้ว
ได้แล้วแต่น้องรันกับน้องนิ้นเลยยังไงดีจ้าวันนี้
วันนี้นะคะก็คือจะมี
พี่บอยต้องมาเล่นแปะแข็งแล้วนะพี่เดี๋ยวนี้ฮิปฮอปอะมาเล่นแปะแข็งอะเอาฮิปฮอปอะเอาพี่ฮอตอะฮิปฮอปอะมาเล่นแปะแข็งเอาแรปสดไหมถ้าแรปสดต้องคนนี้ขอแค่คำว่าโอรันกับนินนินแล้วแรปสดให้ฟังหน่อยถ้าพร้อมแล้วไป
โกรันบาดิงบาดังบองบาดังบาดังสิงรองบาดังกาดังกองกองสิงลังตงสิริงบาดังบองบาดังกาดองกองบาดังกาโกดัง
นินนินด้วยนินนินคำนินนิน
นิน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 นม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 แน่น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 หยอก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 พอแล้วพอแล้ว
อันนี้ร้อง ทีมไหนชนะพี่นิกกี้ต้องมีเงินรางวัลให้ด้วยค่ะ
ใช่
อะไรคืออะไร
ต้องมีเงินรางวัลให้
เป็นขวัญและกำลังใจ
ใช่
ได้เท่าไหร่ล่ะ
ต่อหมื่นต่อหมื่น ต่อหมื่น
โอ้ยมึงขอโกบอยยัง
เงินส่วนตัว
มึงกล้าไปทำขอโกบอยไหมวันนี้กูทำงานฟรีทั้งวันให้กูไปจ่ายสองหมื่น ให้ใคร
ให้พี่ๆเขา
ทีมที่ชนะ
อุ้ย
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ไม่วันนี้พี่นิกกี้คิวว่าง
มาแล้วก็แทนที่นัดเพื่อนมาเตะบอลแล้วก็ได้เตะบอลแล้วมาเล่นแปะแข็ง
หนูแจ้งแล้ว
แจ้งแล้วแล้วพวกเราแจ้งแล้ว
โอ้ย
พวกหนูเตะบอลไม่ได้
ก็เดี๋ยวเอาเงินบริษัทแจกไปหมื่นหนึ่งก็หมื่นก็เล่นเกมตามน้องไงหมื่นหนึ่ง
โอเค เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
หนึ่งหมื่นบาท
แต่โกบอยต้องรับรู้นะกูโดนเขาด่านะก็ไม่รู้ก็ออนได้แต่ว่าโกบอยต้องรู้นะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมกีฬาสีของบริษัทนะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญมาด้วยเกมที่หนึ่งนะคะนั่นคือเกมแปะแข็งค่ะเป็นการ
ใช่แล้วค่ะ แปะแข็ง
warm warm แล้วเดี๋ยวพี่นิกกี้กับพี่ปอนนะคะจะเล่นบอลกันจริงจังแล้วก็จะไปดูกันอ่ะทุกคนแล้วถ้าทีมไหนชนะนะคะได้เงินรางวัล
ใช่ใช่ แปะ
หนึ่งหมื่น บาทไปแบ่งกัน
โอ้น้อยออก อ่ะครับน้อยออก เออไอ้ไอ้คนเดียวไอ้คนเดียวแล้วครับพี่ปอน
ชุบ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  ชื่อทีมของเราชื่อว่าแบดเรา
หวาดระแวง
ว่าเราเวกทัวร์
หวาดระแวงทัวร์ครับ ติดทุกด่านครับไม่ต้องห่วง
ไปค่ะขอดูทีมโน้นหน่อยชื่ออะไรแดงจ้า
แดงจ้า
ขอบคุณค่ะ เกมแรกก็คือฝั่งนินนินเนี่ยจะส่งตัวแทนมาสองคนเพื่อมาแปะฝั่งหนูอันนี้คือรอบแรกใช้เวลาเล่นสามนาทีแล้วก็รอบที่สองก็คือฝั่งหนูส่งตัวแทนสองคนแปะฝั่งนินนินนะคะไปค่ะเริ่มเกมแรกกันดีกว่า
จับ ฝั่งโกรัน สามนาที แปะ
แล้วเราต้องมาเล่นอย่างเงี้ยพี่ เล่นทั้งวันอะ มึงเอาพวกกูมาทำอะไร
กูถามจริงนะเขาได้ปรึกษามึงก่อนไหมเนี่ย
เขาปรึกษาผมว่าอยากจะเล่นผมก็บอกเออถ้าจะเล่นอ่ะก็เล่นได้พอถึงหน้างานเนี้ยผมบอกเอ้ยไม่เล่นดีกว่าเราเตะบอลเลย
หนุกๆเนี่ย
ใช่แล้วน้องมันก็อ่ะอยากจะเล่นผมก็ไม่รู้จะทำไงพี่
กูก็ไม่เคยทำอะไรอย่างงี้ด้วยเฮียปกติไปออกรายการทีวีก็ไม่ทำกูแล้วก็มาโดนเด็กบังคับทำเฮียพอไม่ทำก็หน้าตึงใส่กูอีกไอ้รันเห็นไหมล่ะ เอฟ ซี ไอ้คนนั่งรอเตะบอลก็งงอะว่าทำอะไรกันอยู่ ใครที่มาไปนั่งกินข้าวกันดีกว่า
นินทาอะไรมันมันมันดูไม่สนุกเหมือนหนูดูเลยอะ
เอาก็บอกแล้วพี่บอกแล้ว
ไม่น้องถ้าเด็กเล่นน่ะสนุก
ใช่
แต่น้องดูดิชายฉกรรจ์น้องนั่นเอางี้ไหมเอาแบบหมื่นนึงอะเป็นเป็นแบบน้องเอาไปเลี้ยงข้าวพวกเราไหมเอาป่ะ
ได้เพราะว่าคน รอเยอะ แล้วพี่นิกกี้ไม่บอกหนูถามก็ไม่บอกว่ากี่คนอ่ะ
ดีเนี่ยบอกแล้วถ้าไม่งั้นเบียร์ประโยคมึงนึกภาพเบียร์ประโยคมันเล่นดิ เตะบอลด้วย
พี่นิกกี้ขี้เกียจเล่นแล้วค่ะล้มเลิกจ่ายเงินหมื่นนึงไปกินข้าวกันดีกว่า
เอางอนอีก
งอนเนี่ย
กลายเป็นกูผิดแล้วเอาเถอะ เอฟ ซี spoil กันไปเถอะเนี่ยเรื่องของเรื่องคือทุกคนมาเตะบอลหมดเจ๊ดำพีฮอตอะไรเงี้ยเขาก็มาแล้วก็ทุกคนก็ต้องมารอเล่นแปะแข่งกันอยู่เราก็เลยบอกน้องว่าหมื่นหนึ่งอะเอาไปเลี้ยงข้าวกันไหมใช่ปะเดี๋ยวเราเลี้ยงข้าวทุกคนเลยวันนี้นะ
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวเราเลี้ยงข้าวทุกคนดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเกรงใจคนอื่นแล้วก็สนามบอลมันจองไว้มันแค่นี้ไงเดี๋ยวคนอื่นมามันไม่ได้เล่นไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ตอนนี้นะคะเราแบ่งเป็นสองทีมเป็นทีมขาวกับทีมแดงถ้าใครเหนื่อยก็ค่อยเปลี่ยนตัวเข้าไปแทนอันนี้คือสำรอง
กันลงไง เดี๋ยวสลับกันลงเดี๋ยวเหนื่อยก็สลับกันลง มีทีมนิ้นทีมนิ้นกับทีมรันทีมนิ้นสีขาวทีมรันสีแดง
ทีม ใช่
มาออกกำลังกายทำความรู้จักกันเพราะมีหลายคนมามีบริษัทเราแล้วก็มีพี่ฮอตแล้วก็มีทีมช่องเจ๊ดำแต่ว่าขอได้ไหมวันนี้รันเลี้ยงข้าวพวกพี่หมดเลยได้ไหมทุกคนเลย
ได้ได้ นินนินดูนินนิน
นินรอหน้าประตูเลยนินนิน
อ๋อหนูหนูไปหน้าประตู
กองหน้ามันต้องยืนหน้าประตู
เอาละคะ
เราจะมายืน นี่เร็วนี่
เรียกเขาแรงกันนะ รันยิงเข้าแล้ว
เลยนิ้น
ไม่เข้ากันสักทีว่าตอนนี้กองหน้าเป้ารันนิ้น
นี่เลย สามสามสาม
ทีมไหนนำอยู่คะตอนนี้
ไปสนุกสนุกแล้วตอนเนี้ยเอาแค่เหนื่อยเฉยๆแล้วเพราะตอนแรกเตะเอาคอนเทนต์กับตอนที่เอาน้องเล่นไงความน่ารักของวันนี้ก็คือพี่ฮอตเขาก็มาให้มาแบบไม่มีใครมาแบบมีค่าตัวทุกคนเขาก็มาให้น้องรัน
อ๋อเหรอ
พี่นิกกี้ไม่บอกหนูไงว่าเขาจะมา
ว่ามีคนมา
มีคนมาเพราะว่าหนูถามไปสามรอบ
กลายเป็นกูผิดแล้ว เปิดไลน์สิ
นี่กำลังเลือกเกมอยู่ค่ะพี่นิกกี้จะชวนใครมาเพิ่มไหมคะโอเคทำไร
อ่าหนึ่งเลือกเกมอยู่ค่าหนึ่งสองคืออะไร
สองสองคือพี่นิกกี้จะชวนใครมาเพิ่มไหมคะอันนี้ก็แล้วพี่นิกกี้จะชวนใครมาเพิ่มไหมคะสอง
อ่าสองอ่าเอาคำที่สามสิมีหรือเปล่าจ้าหรือขี้โม้ถ้าไม่มีก็คือแก้คำใหม่สองรอบค่ะไม่ใช่สามรอบเราต้องรู้รู้จักขอโทษกี่ครั้ง
แต่จำได้ว่าเคยถามไปแล้วก่อนหน้านี้อ่าแค่ถ้าในเวลาสองวันนี้สองรอบ
กี่ครั้งจ้า อ่าสองรอบ
สองรอบค่ะ
ไม่กันที่กันคนเขาก็มาให้กันเพราะว่านึกว่ามาเตะบอลแล้วก็แบบขำๆไงไม่แต่ไม่เป็นไรน้องน้องอย่าไปซีเรียส YouTube มันแบบพลิกแพลงได้ตลอดเราไม่ได้แบบต้องทำเพื่อใครเราก็อย่าไปซีเรียสว่าต้องแบบเล่นเกมต้อง อะไรเงี้ยหรือว่าความตั้งใจแรกอยากเล่นเกม
อยากเล่นเกม
ใช่
เพราะว่าไปดูช่องอื่นมาแล้วมาเล่นสนุก
แล้วก็อยากให้พี่ๆในบริษัททุกคนเล่นด้วย
เล่นด้วย
พี่ๆเขาอยากเล่นเกมกันไหม
ไม่น่า
ใช่ไหมล่ะเออ อาจจะไวด้วยมั้ง
มันสนุกมันก็สนุกได้แหละแต่ว่าแบบอาจจะยังเตรียมตัวมาไม่ดีพอ
ไม่ไม่บางคอนเทนต์มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนมันไม่ใช่แค่น้องหรอกบางทีน้องไปรายการทีวีอะไปเวิร์กพอยต์อะเขาสั่งให้พี่แจ็คทำพี่ทำก็ไม่ทำ
แล้วเขาไม่ว่าหรอ
ก็ว่าแต่ก็ไม่สนนะ ใช่ไหมล่ะมันก็อยู่ที่คนไงบางคนเขาก็ชอบแบบบางคนเขาก็ไม่ไม่ชอบแบบความชอบมันก็ต่างกันอะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเขาก็เล่นกันได้หมดแหละแต่ว่าบางทีเราจะนอยไปเองเพราะว่าเราจะเห็นแล้วมันก็รู้สึกว่า
ไม่เหมือนกัน ไม่ดี
ก็ไม่ได้ไม่ดีแต่เพียงแต่มีคนรอด้วยผมอยากรู้ว่าพวกคุณพัฒนาขึ้นบ้างเปล่าไม่เพราะว่าบางทีเราออกไปข้างนอกอะเขาก็ไม่ได้มีบทมีอะไรให้เรานะเราก็ต้องแบบ
พูดเอง
ฝึกอะ ฝึกไปเองอะอันนี้ก็ฝึกน้องกันอยู่นะครับให้น้องลองถามอะไรที่แบบอยากรู้นะครับบางทีเราก็ไม่ต้องอยากรู้ก็ได้แต่เราก็ต้องหาเรื่องคุยอะ
แล้ววันนี้พี่นิกกี้ทำอะไรบ้าง
โอ้โหไม่มองหน้าแขกเลย ตาลอยมากตอนถาม
<laughs> นึกนึกอยู่ไง
ไปถ่ายรายการพี่คิมมาก่อนจบพี่คิมเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรายการให้เจ๊ดำมาเมื่อกี้แบบไม่มีสคริปต์นะ
แต่วันนี้มีถ่ายคอกีฬา
มีแต่พี่ก็ไม่ถ่ายมีก็เอาเอากล้องมาให้พี่ถ่ายพี่ก็ไม่ถ่าย
เพราะว่าพี่จะเป็นบอล
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนไงเพราะพี่ไม่ถ่ายปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องหาคอนเทนต์ใหม่เดี๋ยวพี่วลีเขาก็ต้องคิดแล้ว
แล้วพี่นิกกี้จะไปกินข้าวกับพวกหนูด้วยไหม
ก็ต้องไปอะไปกับน้องๆไง
เฮ้ยไปอันนี้ทั้งบริษัทไปหมดเลย
ไอ้ที่น้องๆคิดอะดูมันก็น่ารักดีแต่น้องก็ต้องแบบฝึกเอาตัวรอดอะ ใช่ไหมล่ะเพราะน้องก็
วันนี้คือตั้งใจให้พวกหนูเอาตัวรอด
ก็รับสถานการณ์เฉพาะหน้าไง
คิดมาแล้ว
คือแต่ว่าถ้าเกิดน้องยังให้คนอื่นรอเราเล่นแปะแข็งก็ก็ยอมแต่ว่าน้องหันมาก็จะมีผู้ชายสิบกว่าคนที่นั่งมองน้องเล่นแปะแข็งกันอยู่แล้วก็รอเล่นฟุตบอลไอ้คนนั่งรอเตะบอลก็งงอะ
ก็หนูคิดแล้วว่ามันไม่น่าจะ
กดดัน
work อ่ะ
อะไรเงี้ย
มันดูแล้วดูแล้วปล่อยเลย
เออ
ก็เลยเตะบอลจะได้สนุกสนุกวันนี้
เตะบอลอืมใช่
ฝึกงานกันอีกนานมาตอนนี้เลย
เหลือเดือนนี้เดือนสุดท้าย
เหลือครึ่งครึ่งเดือน
อ๋อเหลือครึ่งเดือน
ไปเรียน
เราเราจะหมดวาระแล้วเศร้าเลย
อีกกี่วันสิบห้าวัน
ใช่
อ๋อแล้วก็กลับไปเรียนมหาลัยอะไรฮะ
ใช่
วันนี้เรามาเลี้ยงพี่ๆกัน
ได้หมดได้หมด
เย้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 พวกเราเลี้ยงเอง
ตังหมดตูดเลยนะเพิ่งได้งานแรกเลี้ยงหมดตูดเลยเราจะกินอะไรบ้างนะ
แล้วก็หมูล่างหมูนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้เนี่ยที่เราเนื้อย่างเนื้อย่างแล้วก็ข้าวหมูซี่โครงซี่โครงซี่โครงแล้วก็ข้าวหมูซี่โครงย่าง ลาบ
เขากำลังสั่งกันอยู่นะคะสิบสี่คนเออกินข้าว family เลือกสรรได้ตามว่าอยากกินผักชนิดไหน
ชนิดนี้
ร้านนี้น้ำต้องสดชื่นแน่ๆเลยอะน้ำแร่ธรรมชาติตาช้าง
หาเปล่าแค่นี้ยังหาอะไรก็จุดไม่อยู่แล้วตอนนี้
แต่ไม่มีอะไรสุดยอดและสดชื่นเท่ากว่า น้ำแร่ธรรมชาติอุ้ย น้ำแร่ธรรมชาติตาช้าง
ดื่มไปแล้วจะ
สดชื่น เพราะว่าช้างเขา สนับสนุนทีมชาติไทย สิบสาม ล้านสิบสามล้าน
ล้านอะไร
สิบสามล้านวินาที
นี่นะครับ ถามเขาว่าเออรันมีคิวถ่ายให้บริษัทเปล่าเดือนละสองเทปอะไรเงี้ยเห็นรันงานเยอะเดี๋ยวรันดูเวลาให้นะคะ นี่เป็นไง
ก็ต้องหนูบอกว่าหนูใช้คำพูดนี้ว่า
นินนี่ไม่เห็นมีเลยที่บอกว่าเดี๋ยวดูเวลาให้
ก็ก็ต้องดูเหมือนกันไงแต่หนูก็ไม่ได้พูดไงแต่ว่าหนูก็เดี๋ยวเราก็จัดตารางได้
เราก็ต้องจัดตารางงานให้ชัดเจนไง
โอ้โอ้เธอหวานจริง
อย่างตำไทยนี่ไข่เค็ม
ตำเค็มอ่ะ ไข่ไต
อะไรอ่ะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
คอโต๊ะเมื่อกี้มองหน้ากูบอกอยากคอสิทำไมอ่ะ
โต๊ะมันชัน
งั้นไม่คอโต๊ะขอคอกระบาลแทนได้ป่ะขอทีเดียวเลยเน้นๆเลยผมหมั่นไส้หลายดอกแล้วเหมือนกัน
เรายิง
โบ๊ะแบบโบ๊ะเลยอะแบบโบ๊ะ อาถ้าถ่ายในบริษัทให้ฝากเคาะกระบาลน่ะ มีใครฝากบ้างให้ใครถ่ายอ่ะอ้ำ
ไม่ใช่
อ้าวอ้าว อ้าวใครว่านินนินดื้อกว่ายกมือหน่อยอ่า ใครว่าโกลันดื้อกว่ายกมือหน่อย เป็นไง เป็นไงชัดเจนเจอกันหมดทุกคน
ไม่ยกคนเดียวนางว่าสงวนที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ควรช่วยแพ็คของ
อย่างโต๊ะหนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างโต๊ะสอง
ตรงโต๊ะ
เอ้ยอย่างโต๊ะสาม
ตึกโป๊ะ
เอ้ยอย่างกานี่ได้ไหม
กาดำ
กาดำกำดา กาขาว
ดาวขา
เฮ้ยกากินของหมู
กูไม่กินของหมา
กากินขี้หมู
กูกูไม่กิน
พระนี่ได้ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เลยเลยออฟฟิศนี้อย่างพระมัง กระเทยมังอะไร ไม่ใช่ช็อตดิช็อตดิ หน้ามึงต้องหน้ามึงต้องเชิดดิหน้า
เงยขึ้นดี
หน้าขึ้นเหรอเร็วเร็ว ปกติชอบเติมน้ำหรือเติมอะไร
เติมของ
ของอะไร
ของขลัง
มีไหมแบบว่ามีมุกมุกพระมีไหม
อะ
มุกพระมีไหม หลวงปู่ทงหลวงปู่ทวด
อะไรอ่ะ
พุทธคงพุทธคุณมีไหม
ไม่มี
เบาเลย ช็อตช็อตเร็ว พอจะพูดอ่ะก็ทางแม่ขลอง เอางี้ดีกว่าได้ยินยังไงร้องอย่างนั้นเพลง Super Shy
ยังไม่เคยฟังเลย Super Shy Super Shy
เร็ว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  ได้ยินยังไงร้องอย่างนั้นมาในหมวดหมู่เพลง Super Shy
Super Shy Super Shy ลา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 โอ Super Shy
นี่นี่นี่คือหนึ่งเวอร์ชัน Super Shy เร็ว
ซูเปอร์ไอดอลดอนเชียวหึงดูไม่นีเตอเทียนมาโยเฉิงวันเตอยังกว้างดูไม่นีเยาเย็นเรียลิบาลีอิงหูตู้เดนีดีดีชิงเชินดูเชค อย่างนั้นเขาก็ตัดอยู่แล้ว เล่นหมด
ร้อยเป็นร้อยเป็น
เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้เกิดในที่ที่ดีแล้วแย่มีถมไปเกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าไฟดีเมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจจะพัฒนาด้านใดๆก็ได้ผลการพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจตนเพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวรมันดับแล้วเนี่ย
ได้ยินยังไงร้องอย่างนั้น Super Shy
แบตหมด
ไม่หมด
แบตกูเนี่ย
Super Shy ที่ร้องอะไรก็ได้
Super Shy
อะ
เหนื่อยไหม
อีกทีนึง
เปอร์ชาย
เดี๋ยว
Super shy super shy เน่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  all the time all the time
อันนี้เอาเหมือน อ่ะ
อยากเป็น Super Shy
ทำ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 เดี๋ยวเราจะมาฟัง Super Shy อีกรอบหนึ่งที่ถูกต้อง
อยากเป็นสไปเดอร์แมนอะไรอ่ะ
ถือมึงถือแล้วอ่ะ
โอ้
เออ เออ เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี ชอบ
ตึงนะไอ้เหี้ยนี่ออกไป
ข้าวสวยเหมาะกับคนสวยๆขึ้นไอจีด้วย เอฟ ซี เดี๋ยว เอฟ ซี คอมเมนต์แล้วกันให้ว่าสวยหรือไม่สวย
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาที
เรา enjoy eating กันก่อนนะครับ เอฟ ซี อุ้ยอันนี้แกงส้มเลยครับ
ส้มแป้น อะไรอ่ะส้มแป้น
อร่อยไหมครับ
ยอดครับผม มื้อที่ดีที่สุดในชีวิตครับ ตาจะไหล
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
เรากินเสร็จปุ๊บถ้านายน้อยเช็คบิลก็
ชิงชิง
ชิง อย่างคำหวนได้ไหมครับคำหวน
ได้ครับ อย่างกำนี่แบแบนี่กำมาพี่ถามผมได้หมดอ่ะ
อ้าวอย่างอังกฤษภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้เอ็งอังกฤษ
อย่างเหลือง
ผมไม่เอาเกา
เก่าเหรอแล้วทำไมถึงมาช้า
ผม late ทำไมถึงมาช้า
อ๋อรถเสียครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเราหักสลักหายแห่หัวแทงแง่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  นี่ตั้งดึงหน้าใส่กู
เออดึงหน้าใส่พี่โต้งแล้ว
ยังดึงหน้าใส่กูด้วยอ่ะ
รถเสียอย่างนี้จะมารถอะไรอ่ะ
รถเบนซ์รถมอเตอร์ไซค์รถเสีย ก็ฮาไป
คนนี้ได้คนนี้ได้ อย่างรถเสีย
รองผู้บริหาร
รอผู้บริหาร
มาดิ จุกนะ
อุ้ย
กูเตะจนจุกเลย
แบงค์บอกว่าไม่ถนัด
โอ้ยก็มันยำอยู่ทุกเช้าก็ต้องกิน ไอ้แบงค์มันยำอยู่ทุกเช้า ตาแม่งฉ่ำทั้งวันไอ้เหี้ย
อย่างแบบไปเตะบอลนี่เจ็บตรงไหนบ้าง
ก็เจ็บขา
อย่างเตะบอลนี่เจ็บอะไรบ้าง
แบงค์
เตะบอลแล้วรู้สึกไงบ้าง ใครที่อยากมาอยู่ครอบครัวเดียวเราก็มานะครับ ตอนนี้ยังรับฝึกงานอยู่ เชิญได้ครับ Happyboy Entertainment ใครที่อยากเป็นแบบหน้ากล้องเดี๋ยวสอน เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย train ทำได้ ขอแค่คุณหนึ่งคือบุคลิกดีพูดจาฉะฉาน มีไหวพริบแก้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเนี่ยแล้วที่สำคัญคือเรารับผู้หญิง
ใช่
เหม็นไข่ แต่ว่าตำแหน่งอื่นเราก็รับ อย่างเช่นครีเอทีฟเนี่ยเราจะมาแบบผู้ชายผู้หญิงก็ได้ ฝึกงานตัดต่อก็ได้ กราฟิกก็รับทำซับก็รับลองสมัครมาก่อน Happyboy Entertainment พี่ๆทุกคนช่วยสอน
และสำหรับวัน อย่าคำว่า และสำหรับวันนี้พวกเราชาว Happy Boy นะครับ ขอลาทุกคนไปก่อน และฝากกดไลค์และกด Subscribe ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะครับปิดคลิป และสำหรับวันนี้พวกเราชาว Happy นะจ๊ะ กูตัดของโกบอยจนกูเป็นนี้แล้ว แค่มือยังนั่นเหมือนเลยอะ แค่มือยังนั่นเหมือนเลยอะ พูดเฉยๆได้ไหม
เจ๊
และสำหรับวันนี้พวกเราชาว Happy Boy นะครับ ขอลาทุกคนไว้ณที่นี้ด้วย ลาก่อนจุ๊บจุ๊บมั่ว คัด
ตรงนู้นเขา เล่นกันไม่หยุดเลย
เตะบอลเสร็จนะครับก็มากันทั้งบริษัทนะครับ
พี่เขาบอกอิ่มใจมาก
นี่รางวัลให้ นี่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 ไปเลยเข้าปาก ไหนบอกเลี้ยงไง
ลืมกระเป๋าตังค์มายืมบัตรพี่นิกกี้รูดก่อน
รันพี่ไหว้เลยเนอะไปหาโกบอยได้ไหมแล้วให้โกบอยพาพวกน้องไปเลี้ยงข้าวสักมื้ออะกล้าถ่ายไหมเอากล้องไปถ่ายโกบอยอะ แล้วก็ไปหาเขามั่งสิแบบซื้อขนมไปฝากเขาอะ
ค่าเช็ครายการก่อนไหมคะ
ได้จ้ะเท่าไหร่จ๊ะโอ้ยกูรู้นี่กูให้เงินค่าบอลดีกว่าได้พี่ไม่เป็นไรอันนี้ลดค่าอะไรนะครับ
เท่าไหร่หรอ
โอ้หมื่นหนึ่งดิลุงนี่กูจ่ายค่าบอลดีกว่าค่าบอลหมื่นเดียว
อ๋อ
บอกจะเลี้ยงไง
ทุกคนขอบคุณพี่นิกกี้ก่อน
ขอบคุณค่ะ ทุกคนขอบคุณพี่นิกกี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
วันนี้ กดกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้
ใครชอบให้พวกเราเลี้ยง <laughs> เราก็ เลี้ยงแหละ
ได้หมด
เลี้ยงขนมไงเราเลี้ยงขนม
บ๊ายบาย